ความสะอาด ถูอย่างนี้ใช่ไหม อืม ถูใครดีคะ อุ้ยถูถูถู นานจังเลยล่ะคะอ๋อถูถู
คนสวยจะเรียกแม่หรือพ่อก่อนนะ
นั่นน่ะสิคะมาลุ้นกันค่ะมาลุ้นกันค่ะ ทำความสะอาดลูก ถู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  ถูถู ถูถู ถูถูถู
ท้องกี่เดือนแล้วคะ
สิบเอ็ดเดือนละครับ
เรียกปู่ก่อน
เรียกครูก่อน เออ
เก่งเร็ว เก่งมากเลยค่ะอ่ะเช็ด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  เช็ดเช็ดอ่ะเช็ดเช็ดค่ะ
ถูถูถูป้าจะพาไปแล้ว
ไม่ง่วงนอนเลยเหรอคะคุณ
อืม
อุ้ย
เออเออได้อะไรคะ
หนูทำความสะอาด
อืม
อ๋อ
อยู่ค่ะ
เช็ดเหรอคะ อ๋อใจเย็นหรือยังคะวันนี้ ตอนนี้ใจเย็นๆมากเลยยกแข้งยกขาจังไง ดูเช็ดเช็ดเหรอคะ
โอ้เช็ดทุกซอกทุกมุมเลยเนาะ
เอะ เออใจเย็นๆยังคะมีโวยวายไหมคะ
ไม่โวยวาย
เอะ เออ
วันนี้ไม่ค่อยโวยวายเท่าไหร่
ทางนั่ง เอ๊ะ โอ้ ยกล้ออย่างเดียวเลย
ขากับมือแขนมันไม่สัมพันธ์กัน
จะยกล้ออย่างเดียวเลย
อืม
เดี๋ยวตามไปนะคะ
ตามไม่ไปนะไปดูที่นอน
อืม อืม
ได้เลย
สิบเอ็ดเดือนแล้วค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวันนี้
สิบเอ็ดเดือนแล้วนะคะ
ครบสิบเอ็ดเดือนพอดีเลย
อาเช็ดค่ะ สิบเอ็ดเดือนแล้วค่ะ
เก้าสิบเก้ากันยาก็หนึ่งขวบ
อืมเช็ดอะไรข้างในหนู
เช็ดทุกซอกทุกมุม มีใครอยากจ้างไปทำความสะอาดที่บ้านไหมคะ นะ แต่นี่ขอแค่ขนมถุงก็พอแล้ว
น้องแยกนอนกับพ่อแม่เหรอคะ
นอนกับป้าใช่แล้ว เพราะแสนดีเขาตื่นตีสี่ แสนดีขยันมากตื่นตีสี่ตีห้า
เช็ดเช็ด เช็ดเช็ดทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้โหรายละเอียดสุดยอดมากเช็ดยันซอกใช่ไหม เอาพ่อดูสิ พ่อดูแสนดีสิ